มันเปิดมันไม่หวาน เอามันเปรี้ยวโอเค ใช่พี่อิงหนาว แน็กเขากินน้ำองุ่น ฝากดูแน็กด้วยนะคะ
พี่ฟ้าอยากได้สักตัวเหรอครับ
อยากเห็นพี่เก่งด้วยเหรออ่ะ
ไม่ได้จริงวันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วมีแต่คนขอมานะครับผมเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวให้เลือกโอเคไหมโอเคนะ
แล้วน้องขอบคุณจริงจังด้วย
อะไรนะไม่ทันเหรอครับผม
โอ้ไม่ทันคนไม่ทัน
เป็นพี่เลยพี่เกิดไม่ทัน
คนไม่ทัน
ก็เลยฝึกเรียนนะเมื่อกี้นะครับผมฝึกเรียนมาเมื่อกี้ก็มาเป็นทิ้งท้ายนะครับเป็นเมเล่เลยนะครับเป็นเมเล่90นะครับมาสนุกไปด้วยกันส่งท้ายนะครับกับคอนเสิร์ตในวันนี้ครับไปเลย
ข้างนี้ยังนิ่นแต่ข้างนู้นออกสเต็ปไปแล้ว ลุกแล้ว ไม่ลุกแล้ว ไม่ลุกแล้ว ไป ไปเลยไปเลย ส่งตัวแทนไปละ โอ้ขอบคุณค่ะ Thank you for gift นะ โอเค มิก90ยาวจ้า โอเค อย่าลืมเทรนทวิตได้ถึง 1M นะคะที่รัก แม่ชีบอกว่าปีหน้าก็จะเชิญพี่ฟ้ามาอีก ที่แม่ยอมเป็นพีดีปีนี้ต่อเพราะว่าแบบพี่ฟ้าคนเดียวเลย เนียนเนียน เนียนเนียน กระเป๋าไปแล้ว เลยบอกทุกคนว่า โอเค